สาวอเมริกันคนนี้เธอมีชื่อว่านาตาลี ซึ่งเธอเป็นยูทูบเบอร์ที่ทำวิดีโอเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในประเทศต่างๆ เธอได้เดินทางไปมาแล้วหลายประเทศทั่วโลก ในวันนี้เธอเลือกที่จะมาเที่ยวเมืองไทย เพราะอยากจะสัมผัสกับบรรยากาศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และวัฒนธรรมของที่นี่ ซึ่งเธอได้ยินมาว่าประเทศไทยเป็นเมืองที่น่าอยู่ ผู้คนใจดี เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว แถมยังมีบรรยากาศที่ดีอีกด้วย ทำให้เธออยากจะมาที่นี่มากๆ จนเธอตัดสินใจที่จะเดินทางมาประเทศไทย เมื่อมาถึงเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เธอได้เจอกับเรื่องราวต่างๆ มากมาย ซึ่งสาวอเมริกันคนนี้เธอจะได้เจอกับอะไรบ้าง และเธอจะพูดถึงเมืองไทยว่ายังไงกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมานาตาลีและแฟนหนุ่มของเธอก็ได้อยู่ที่ปาย เป็นเมืองเล็กๆ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนทางตอนเหนือของประเทศไทย เธอบอกว่าในตอนนี้ เธอเดินผ่านป้ายขายตั๋วล่องห่วงยางมาหลายร้านแล้ว และเธอก็ได้เดินเข้าไปถามกับเจ้าของร้านด้วยความสงสัย ซึ่งเขาก็บอกมาว่ามันเป็นกิจกรรมดั้งเดิมของที่นี่ และมีนักท่องเที่ยวมากกว่า 400 คน เธอและแฟนหนุ่มสนใจที่จะร่วมกิจกรรมนี้ จึงได้ซื้อตั๋วมาในราคา 250 บาท กิจกรรมนี้จะเริ่มขึ้นในเวลา 13 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกาของวันนี้ แต่พนักงานบอกว่าสามารถที่จะอยู่ได้นานถึง 6 โมงเย็นเลย เธอรู้สึกว่ามันต้องบ้ามากแน่ๆ เพราะที่นั่นมีผู้คนมากมาย และมีกฎอยู่ว่าห้ามใช้แก้ว ห้ามใช้กระป๋อง และห้ามใช้ยา จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินมายังจุดเช็คอิน และได้ขึ้นรถเพื่อไปยังสถานที่ล่องห่วงยาง เมื่อพวกเธอมาถึงก็ตกใจมากๆ เพราะที่นี่มีคนมากมาย เธอบอกว่าอาจจะมากกว่า 400 คนด้วยซ้ำ มันบ้าจริงๆ ที่เบาะหลังเนี่ยก็มีพื้นที่ให้นั่งแค่ 4 คน มันแออัดมาก แต่เธอก็ทนได้ และดูข้างหลังนั่นสิ มีผู้คนมากมายอยู่หลังกระบะ มีคนนั่งเต็มไปหมด พนักงานบอกว่าใช้เวลาเดินทางประมาณ 15-20 นาที เพื่อไปถึงที่นั่น และพนักงานยังบอกอีกว่าจะหยุดรถให้กับนักท่องเที่ยวซื้อของที่ร้านค้า คุณเนี่ยอยากจะกินอะไรก็สามารถซื้อไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือน้ำอัดลม ซึ่งพวกเธอก็ได้ลงไปซื้อของที่พวกเธอต้องการ จากนั้นก็กลับขึ้นมาที่รถและมาถึงจุดที่จัดกิจกรรมล่องห่วงยาง เธอบอกว่าที่นี่เนี่ยมีตำรวจด้วย เพราะเขาน่าจะมาดูแลความเรียบร้อยของนักท่องเที่ยวที่มากกว่า 400 คน ซึ่งมันแออัดมากๆ มันบ้าไปแล้ว ดูนี่สิ ผู้คนมากมายกำลังเปลี่ยนชุดเพื่อลงเล่นน้ำ ซึ่งในตอนนี้พวกเธอก็จะเปลี่ยนชุดเช่นเดียวกัน มันดูน่าจะสนุกจริงๆ และต้องบ้ามากๆ เธอไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน เธอบอกว่าตอนแรกเนี่ยเธอเห็นป้ายขายตั๋ว และคิดว่ามันน่าจะสนุกจึงตัดสินใจซื้อตั๋วแล้วมาที่นี่ เมื่อพวกเธอเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วตำรวจก็ได้เข้ามาแนะนำบอกว่าหากต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ สามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันนี้ได้เลย เพราะมันสามารถเรียกเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลา เธอจึงได้ชมว่าที่นี่ดูแลรักษาความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวได้ดีมากๆ มันน่าทึ่งจริงๆ ที่พวกเขาใส่ใจนักท่องเที่ยวขนาดนี้ พวกเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือนักท่องเที่ยวทุกคน หากคุณตกอยู่ในอันตราย พวกเขาจะมาช่วยคุณในทันที มันสุดยอดมากๆ จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินเข้ามาในงาน และบอกว่าในตอนนี้เนี่ยเธอกำลังเดินผ่านความบ้าคลั่ง และอาจจะหาซื้อเครื่องดื่มที่นี่ ซึ่งเธอก็ได้เดินมาที่ร้านขายเครื่องดื่ม เธอบอกว่าที่นี่ก็มีร้านขายเครื่องดื่มเหมือนกัน แต่ในก่อนหน้านี้พนักงานจอดรถให้พวกเธอลงไปซื้อที่ร้านค้า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องจอดที่นั่น เธอบอกว่าที่นี่มีคนรอซื้อเครื่องดื่มเหมือนกันกับเธอมากมาย พวกเขาเนี่ยน่าจะกินเครื่องดื่มที่ซื้อมาก่อนหน้านี้หมดแล้ว จึงได้มาซื้อที่ร้านนี้ จากนั้นเมื่อเธอซื้อเครื่องดื่มมาแล้ว เธอก็บอกว่าดูนี่สิมันบ้ามากๆ มีผู้คนมากมายที่นี่ และเธอบอกว่าสถานที่แห่งนี้มีกฎว่าห้ามนำกระป๋องและแก้วเข้ามา แต่ดูนี่สิ เธอเพิ่งจะซื้อเครื่องดื่มกระป๋องมาจากร้านตรงนั้น พวกเขาเอามาขายได้ แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงห้ามนักท่องเที่ยวนำกระป๋องเข้ามา จากนั้นเธอก็พูดถึงกิจกรรมที่นี่ เธอบอกว่าพวกเขาจะจัดงานปาร์ตี้นี้ขึ้นทุกวันอังคารและวันศุกร์ กิจกรรมของที่นี่เนี่ยไม่ได้มีทุกวัน มันมีแค่ 2 วันต่อสัปดาห์เท่านั้น เธอบอกว่าพวกเธอเนี่ยโชคดีมากๆ เพราะพวกเธอเดินทางมาถึงประเทศไทยในวันจันทร์ และเดินทางมาที่นี่เป็นวันอังคารพอดี ในระหว่างนี้พนักงานก็ได้มาประกาศกฎของที่นี่ให้กับนักท่องเที่ยวได้รับทราบ และบอกว่าขอให้สนุกกับวันนี้ จากนั้นนักท่องเที่ยวทุกคนก็ได้เดินลงไปที่แม่น้ำ เธอบอกว่าทุกคนมารวมตัวกันอยู่ที่นี่แล้ว มันบ้าจริงๆ เป็นกิจกรรมที่มีคนเยอะมากๆ มันวุ่นวายมากด้วย และก็เสียงดังมาก ที่นี่เนี่ยมีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติ เธอไม่เห็นคนไทยเลยแม้แต่คนเดียวที่เป็นนักท่องเที่ยว นอกจากพนักงานเท่านั้น ที่นี่เป็นเหมือนจุดรวมตัวของชาวต่างชาติในประเทศไทยเลย จากนั้นเธอก็ได้เดินลงไปที่แม่น้ำและบอกว่าน้ำที่นี่เนี่ยมันหนาวมาก ไม่คิดเลยว่าน้ำจะเย็นขนาดนี้ แถมน้ำที่นี่ยังใสมากด้วย ซึ่งเธอก็ได้เดินลงไปหยิบเอาห่วงยาง ในระหว่างนั้นเธอก็บอกว่าทุกคนดูนี่สิ ห่วงยางนี้ราคา 250 บาท มันสุดยอดจริงๆ เธอจะได้นอนอยู่บนห่วงยางและจิบเครื่องดื่มเย็นๆ โดยมีผู้คนมากมายรายล้อม จากนั้นเธอก็ได้นอนบนห่วงยาง และปล่อยให้ตัวเองไหลไปตามกระแสน้ำ เธอยังคงบอกว่าน้ำที่นี่เย็นมากๆ แต่มันก็สนุก การได้มานอนบนห่วงยางแบบนี้ มันทำให้เธอตื่นเต้นและสนุกมากๆ ก่อนที่เธอจะซื้อตั๋วมาที่นี่ เธอไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้ ไม่คิดว่าจะมีผู้คนมากมาย และไม่คิดว่าน้ำจะเย็นขนาดนี้ จากนั้นน้ำเนี่ยก็พัดพาพวกเธอไหลมารวมกันกับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ เธอบอกว่าตอนนี้แหละเป็นช่วงเวลาที่สนุกมาก ทุกคนมานอนรวมกันอยู่ที่นี่หมดเลย ในระหว่างนี้พนักงานก็บอกว่ากำลังจะปล่อยให้นักท่องเที่ยวทุกคนไหลไปกับแม่น้ำ เธอตื่นเต้นมากๆ และไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างต่อจากนี้ จากนั้นนักท่องเที่ยวทุกคนก็ไหลไปตามกระแสน้ำ เธอบอกว่านี่มันบ้าไปแล้ว มันสนุกมากๆ กิจกรรมนี่มันแปลกจริงๆ เพราะเราสามารถลอยมาเจอกับคนไม่รู้จักได้ จากนั้นก็พูดคุยกับเขา มันเจ๋งมากๆ ที่นี่ทำให้พวกเธอได้เจอกับเพื่อนใหม่ แถมพวกเขายังแนะนำสถานที่ดีๆ ให้กับพวกเธอได้ลองไปเที่ยวอีกด้วย วันนี้เธอสนุกมากๆ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีของเธอที่ได้มาเจอในเมืองไทย จากนั้นพวกเธอก็ได้เล่นน้ำต่อไปเรื่อยๆจนมืด และได้เดินทางกลับ ในเช้าวันต่อมาเธอก็บอกว่า วันนี้พวกเธอจะไปเที่ยวที่น้ำพุร้อน และไปดูสะพานยอดนิยมของนักท่องเที่ยว ในระหว่างนี้เธอก็บอกว่า นี่เป็นการผจญภัยครั้งแรกของเธอที่อำเภอนี้ ที่นี่คือปาย บ้านเมืองที่นี่น่ารักมาก ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ที่บาหลี ร้านกาแฟที่นี่ก็ยอดเยี่ยม จากนั้นพวกเธอก็ได้เช่ามอเตอร์ไซค์และขับมาถึงที่น้ำพุร้อน เธอบอกว่าน้ำพุร้อนที่นี่มันร้อนสุดๆไปเลย ในตอนนี้เธอบอกว่าอยากจะไปที่สะพานแล้ว มันเป็นสะพานที่มีชื่อเสียงมากๆ ชื่อว่าสะพานพุทธ อยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ 4 นาที เธอจะลองเดินทางไปที่นั่นดู เพราะที่นั่นนักท่องเที่ยวมักจะเดินทางไปดูพระอาทิตย์ตก จากนั้นพวกเธอก็ได้ขับรถมาจนถึงสะพาน และได้เจอกับร้านแปลกๆ ที่พวกเธอไม่รู้ว่ามันคือร้านกาแฟหรือร้านอาหาร เธอบอกว่าร้านนี้มันดูน่ารักมากๆ เขาตกแต่งร้านได้สวยจริงๆ แต่มันไม่มีป้ายภาษาอังกฤษเลย เธอเลยไม่รู้ว่าเขาขายอะไรบ้าง เธอจึงได้เดินมาสำรวจสะพานต่อ เธอบอกว่าสะพานที่นี่เนี่ยมีประวัติศาสตร์อันยาวนานของประเทศไทยอยู่ เธอไม่มั่นใจในข้อมูล แต่คิดว่าชาวญี่ปุ่นน่าจะเป็นคนสร้างสะพานแห่งนี้ เพื่อเชื่อมไปยังพม่า แต่สุดท้ายแล้วมันก็พังเสียหาย และสะพานพุทธก็มีความสำคัญกับคนที่นี่มากๆ ทำให้คนไทยได้สร้างมันขึ้นมาใหม่ จนกลายเป็นสะพานเหมือนกับทุกวันนี้ จากนั้นเธอก็ได้เดินทางต่อมาที่สะพานไม้ไผ่ ซึ่งที่นี่เสียค่าเข้าคนละ 30 บาท เมื่อได้เข้ามาเธอก็บอกว่าสะพานแห่งนี้มันดูไม่ค่อยแข็งแรงเลย เหมือนกับว่าเดินไปแล้วมันจะพังลงไปข้างล่าง แต่เธอคงไม่โชคร้ายขนาดนั้น เธอบอกว่าวิวที่นี่สวยมาก มันมีภูเขาและธรรมชาติรายล้อม อากาศที่นี่ก็ดี คนไทยมีบรรยากาศดีๆแบบนี้ให้ดูทุกวัน น่าอิจฉาคนไทยมากๆ บางทีเธออาจจะย้ายมาอยู่ที่นี่ก็ได้ มันเจ๋งจริงๆ อากาศที่นี่ก็เย็นสบาย ไม่ร้อน เธอได้ยินว่าประเทศไทยเป็นเมืองร้อน แต่เมื่อมาถึงที่นี่เหมือนกับว่ามันจะไม่ใช่เรื่องจริง เพราะตั้งแต่เธอมาอยู่ที่ประเทศไทย เธอไม่รู้สึกถึงความร้อนเลย จากนั้นเธอก็เดินเที่ยวชมบรรยากาศของที่นี่ต่อไปเรื่อยๆ จนค่ำ และพวกเธอก็ได้เดินทางกลับ ในตอนนี้พวกเธอหิวมากแล้ว จึงได้มาสั่งอาหารกิน เธอบอกว่ามันน่าทึ่งมากๆ เมนูนี้ทำจากเห็ด เธอไม่เคยกินอะไรแบบนี้เลย เธออยากจะลองกินสักครั้ง เมื่อได้ลองกิน เธอก็บอกว่ามันอร่อยดี รสชาติใช้ได้ มันเป็นอาหารที่สมบูรณ์แบบจริงๆ ซึ่งพวกเธอได้กินข้าวเสร็จแล้ว และในท้ายคลิปพวกเธอก็ได้สรุปการท่องเที่ยวในประเทศไทยว่า การมาเที่ยวในประเทศไทยครั้งนี้ มันสนุกมากๆ เธอได้เจอกับอะไรใหม่ๆ มากมาย มันเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยพบเจอมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นการลองกินอาหาร การได้เจอเพื่อนใหม่ และการได้มาเห็นบรรยากาศสวยๆของที่นี่ เธอรู้สึกคุ้มค่ามากๆที่เดินทางมาเมืองไทยในครั้งนี้ หากมีโอกาสในอนาคตพวกเธอก็อยากจะกลับมาที่เมืองไทยอีกครั้ง โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของสาวอเมริกันที่ได้เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย เพื่อสัมผัสกับบรรยากาศของเมืองไทยที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติคนไหน ที่เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย และพูดถึงเมืองไทยอีก ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป เอาละครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ